วันนี้ผมมานำเสนอนโยบายของพรรคเพื่อไทยสำหรับการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรอย่างครบวงจรครับทั้งปัญหาราคาสินค้าการเกษตรตกต่ำปัญหาราคาต้นทุนที่พุ่งสูงขึ้น ปัญหาที่ไม่มีตลาดการค้าขายสินค้า และปัญหาหนี้สิน นโยบายที่ได้นำเสนอไปแล้วก็คือการพักหนี้เกษตรกร เราจะพักหนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรเพิ่มเติมอีก 3 ปี เป็นยอดเงินต้นทั้งสิ้น 500,000 บาท ในส่วนของราคาสินค้าเกษตรนั้น เรามีราคาเป้าหมายที่ข้าวหอมมะลิ 15,000 บาทข้าวเปลือกเจ้าที่ 10,000 บาทข้าวโพด7บาท 25 สตางค์ยางพารา 70 บาท และมันสำปะหลังที่2บาท50 แต่ยังไม่พอเท่านั้นครับ เรายังมีกลไกในการนำเสนอนโยบายใหม่ คือการประกันกำไรให้กับพี่น้องเกษตรกร เพราะรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยจะประกันกำไรให้ท่าน 30% อีกหนึ่งนโยบายสำหรับพี่น้องเกษตรกรคือคูปองการเกษตรรายละ 2 ใบครับ ใบแรกจะเป็นคูปองสำหรับปัจจัยการผลิตคือปุ๋ยและยารายละ 250 กิโลกรัม คูปองใบที่ 2 จะสามารถใช้ได้กับเมล็ดพันธุ์รายละ 150 กิโลกรัม ทั้งสองสิ่งนี้จะเป็นส่วนช่วยในการลดต้นทุนการผลิตให้กับพี่น้องเกษตรกรพรรคเพื่อไทยไม่เคยละทิ้งพี่น้องเกษตรกร เราจะก้าวไปด้วยกันอย่างแข็งแรงพรรคเพื่อไทยทำได้ครับ